สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้ <coughs> มาอัปเดตนะครับ คลิปนะครับ เจ้าชาลี่ ชาลี่ค่าตัว 130,000 บาท มาขายนะครับ กำลังผสมอยู่นะครับ ลูกค้าที่จองลูกหลายท่านมากนะครับ อายุ 4 ปีแล้ว แต่ก็ยังขันเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ไก่ป่านะ ไก่ป่าร้อย แต่ว่ามันก็คุ้มดีแล้วนะครับ มันไม่แหนะครับ